สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือธารัชพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำนายฝันนะครับผมก็ ฝันว่าว่ายน้ำคำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชคนะครับผมก็ เริ่มกันเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ฝันเห็นว่าตัวเองว่ายน้ำอยู่นะครับผมหรือจะเป็นน้ำที่ไหนก็ได้จะเป็นน้ำในแม่น้ำลำคลองหรือจะเป็นน้ำทะเลที่ไหนก็ได้นะครับผม หญิงชายใดฝันว่าว่ายน้ำอยู่นะครับผม ว่ายน้ำเหนื่อยอ่อนหรือว่ายน้ำข้ามฝั่งหรือขึ้นตลิ่งได้ นะครับผมไม่ว่าจะอันนี้อธิบายก่อนว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ฝันเห็นว่าตัวเองว่ายน้ำอยู่ไม่ว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าว่ายน้ำอยู่ใน แบบว่าว่ายน้ำอยู่ในทะเลก็ได้ว่ายน้ำอยู่ใน แม่น้ำก็ได้หรือว่ายน้ำอยู่ในสระน้ำที่ไหนก็ได้นะถ้าตัวเองนี่อยู่ในน้ำแล้วว่ายอยู่ คือว่ายน้ำตัวเองต้องเหนื่อยด้วยคือเหนื่อยอ่อนหรือยังไงหรือจะว่ายข้ามฝั่งว่าตัวเองว่ายด้วยความเหนื่อยยากว่ายขึ้นมาว่ายอะไรอย่างนี้ สรุปคือว่ายได้ข้ามฝั่งไปเนี่ยแหละ คือขึ้นตลิ่งได้เนี่ยก็คือว่ายจากสมมติว่าลงไปว่ายน้ำอยู่แล้วว่ายไปเรื่อยๆจนขึ้นตลิ่งได้ด้วยความแบบว่าโอ้ด้วยความยากลำบากมาก เราขึ้นตลิ่งได้ก็คือว่ายข้ามฝั่งไปได้ ทายว่าจะหมดเคราะห์หรือพ้นทุกข์ น่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมาภายหลัง ก็คือไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคอะไรมีสิ่งอะไรร้ายๆอยู่ณขณะนี้ก็ตาม คุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้อย่างเช่นคุณมีคนมา ทวงหนี้หรือบางทีคุณอาจจะพบกับโรคร้ายหรือพบเคราะห์พบอุปสรรคอะไร คุณก็จะสามารถรอดพ้นจากมันไปได้แล้วพอคุณรอดพ้นจากมันไปได้อย่างเช่นคุณหายเจ็บป่วยคุณหายจากโรคภัยหมดหนี้หรืออะไรต่างๆหรือบางทีก็อาจจะสามารถที่จะเอาชนะผมพูดถึงอุปสรรคทั้งปวงนะหรือบางคนอาจจะไม่ได้หายเร็วๆนี้หรือไม่ได้ผ่านพ้นอุปสรรคเร็วๆนี้แต่มันก็จะผ่านไปได้ แต่หลังจากที่ผ่านพ้นไปบางคนอาจจะผ่านไปเฉยๆก็คงคิดว่าพอใจละแต่มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมาภายหลังอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ ถ้าท่านว่ายน้ำเนี่ยวนเวียนอยู่ในแม่น้ำหรือในทะเลไม่ข้ามฝั่งก็คือวนไปว่ายไปว่ายมาแล้วมันไม่ขึ้นฝั่งสักทีอ่ะไม่ข้ามฝั่งหรือไม่ขึ้นฝั่งเนี่ยทายว่าจะได้รับเคราะห์ หรือเจ็บป่วยต่อไปนะครับผมบางที ถ้าว่าฝันแบบนี้ก็คือยังไม่ขึ้นฝั่งนะผมจะบอกว่าบางทีถ้าคุณมีเคราะห์อยู่แล้วอาจจะหนักกว่าเก่าหรือบางคนเจ็บป่วยแล้วก็ยังเจ็บป่วยไม่หายบางคนนะที่ยังไม่มีอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นก็ให้ระวังตัวหน่อยสำหรับคนที่จู่ๆไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรอ่ะแต่ว่าไปฝันในลักษณะนี้ก็แสดงว่าให้ระวังตัวก็คือฝันว่าว่ายวนอยู่ในทะเลหรือว่าอยู่ใน แม่น้ำเนี่ยก็คือว่ายวนอยู่อย่างนั้นหาฝั่งไม่เจอก็ให้ระวังหน่อยนึงว่าอาจจะต้องเจอเคราะห์เราเรียกอย่างนี้ดีกว่าสรุป ผมจะบอกว่าถ้าคุณเจอฝั่งว่ายจากที่ไหนก็แล้วแต่ในทะเลหรือในแม่น้ำแล้วเจอฝั่งก็แสดงว่าคุณจะหมดเคราะห์และมีสิ่งดีๆขึ้นมาภายหลังแต่ถ้าเกิดว่ายไม่เจอฝั่งยังวนอยู่กับเหมือนกับพายเรือในอ่างยังไม่เจอฝั่งสักทีนั่นหมายถึงว่าคุณจะมีเคราะห์หรืออาจจะเจ็บป่วยแล้วบางคนอาจจะยังไม่มีอะไรอย่างเช่นว่ายังปกติดีอยู่ก็ให้ระวังหน่อยหนึ่งสำหรับโรคภัยไข้เจ็บหรือเคราะห์ร้ายที่จะตามมาวิธีแก้นะครับผมไม่พูดอย่างเดียวว่าให้เจอคุณจะเจออะไรยังไงยังไง ผมจะบอกวิธีแก้ด้วยถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นหากว่าคุณว่ายวนเวียนอยู่ในแม่น้ำไม่ข้ามฝั่งเนี่ย ผมจะบอกว่า ให้ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์โดยด่วน นะครับผมหรือบางทีก็สวดคาถายันทุนนิมิตตังนะครับผมจะบอกว่าการทำบุญเนี่ยไม่ว่าคุณจะฝันหรือว่าฝันร้ายนะในกรณีในที่นี้คือฝันร้ายหรือว่าบางทีเจออุปสรรคเคราะห์ภัยนานา ภัยต่างๆหรือเป็นลางร้ายจิ้งจกทักอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นอะไรต่างๆนานาหรือแม้แต่เคราะห์ที่เป็นทางที่เห็นได้เนื้อตาแท้ก็คือหมายถึงว่า เป็นสิ่งที่แบบคุณเห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นอุปสรรคไม่ต้องเป็นลางบอกเหตุอะไรหรอกอย่างเช่นว่าคุณเจอ สิ่ง ซวยๆสิ่งเคราะห์ร้ายอะไรที่แบบว่าอย่างเช่นว่าคุณเจอคนมาทวงหนี้เจออะไรต่างๆนานาที่ว่าชีวิตของคุณนะตอนนี้ไม่ดีหรือแม้กระทั่งฝันหรือลางบอกเหตุอะไรทุกอย่างในทางที่ทำให้คุณไม่สบายใจผมแนะนำว่าวิธีการแก้ที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญ ทำบุญเนี่ยแก้ได้ที่สุดบางได้ดีที่สุดอาจจะเป็นถ้าเกิดหนักๆหรือเกี่ยวกับชีวิตของคุณโรคภัยไข้เจ็บของคุณ ก็แนะนำว่าทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลงหรือบางทีก็เกี่ยวกับคนตายเช่นกัน ก็ผมก็แนะนำนะครับว่าการบริจาคโลงหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับพระสงฆ์อาพาธ หรือถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องเงิน อย่างเช่นว่ามันเป็นอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องฝันอย่างเดียวนะแต่หมายถึงเกี่ยวข้องกับไปทั้งหมดเกี่ยว ชีวิตในด้าน ถ้าคุณมีอุปสรรคต่างๆนะเกี่ยวกับเงินด้วยผมจะบอกว่าให้ทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดเสมอ ให้คุณเนี่ยอาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับว่า โอนเงินไปก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้หรือมีสถานที่ที่เขารับโอนเพราะว่าสมัยนี้บางทีเนี่ยมันอาจจะไปวัดลำบากแต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณไปวัดได้ควรไปนะครับผมเพราะว่ามันจะได้รับพลังตรงเนี้ยได้รับพลังเขาเรียกว่าพลังงานที่ดีจากวัดด้วย ถ้าไปได้ก็ไปแต่ถ้าสมมติคุณไม่สะดวกไปเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์มีอะไรสารพัดก็โอนเงินไปทำก็ได้ก็ได้บุญเหมือนกันแต่ถ้าจะไปวัดดีที่สุดเพราะคุณจะได้รับพลังงานจากวัดด้วยแล้วมันเหมือนเธอว่ามันเป็นมันเห็นกันตรงๆนะ มันตรงเนี้ยมันจะชัวร์ที่สุดนะครับผม ก็ทำบุญดีที่สุดนะครับผมไม่ว่าคุณจะเจอเคราะห์ภัยอะไรและถ้าฝันแบบนี้แนะนำทำบุญครับผม ส่วนเลขเด่นนำโชคเลขเด่นนำโชคตรงนี้ผมจะทวนซ้ำสองรอบนะครับ17 27 24 247 แล้วก็347ครับผมเอาใหม่นะครับผมเผื่อเร็วไป17 27 24 247 347นะครับผม ก็ประมาณนี้ส่วนผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผมใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมลายมือไพ่ยิปซีธารัช256นะครับผม ก็ดูทางไลน์นะครับผมดูทางออนไลน์ ก็ไลน์ ID ที่ผม ใครที่จะดูลายมือไพ่ยิปซีหรือจะดูเบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวผมแจ้งทีหลังนะครับผมก็ใครที่ต้องการขอรายละเอียดการดูขอราคาการดูยังไงก็ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างก็ทักเข้ามาไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างข้อความใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ทักเข้ามานะครับผม วิธีการทักเข้ามาก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดส่ง ราคาไปนะครับผมก็ทักเข้ามาสอบถามมาวิธีการดูผมไม่พิมพ์ส่งไปวิธีการ ดูนะครับผม ก็ วิธีการดูทักสอบถามรายละเอียดสอบถามอะไรเข้ามาก่อน ผมจะส่งรายละเอียดให้ไปนะครับใครที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณบางท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้การโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้นะครับผม ส่วน เวลาดูเนี่ยผมจะบอกว่าผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะเวลาดูผมจะดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตคุณที่ปรึกษาปัญหาชีวิตปรึกษาแบบ ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวผมเป็นโค้ชที่แบบว่าเป็นหมอดูประจำตัวให้กับคุณไปทางออนไลน์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เรา speakerphone คุยกันสดๆกันเลยนะครับผมเต็มที่กันไปเลย ส่วนถ้าเกิดใครมี2แบบอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามีลายมือกับไพ่ยิปซีดู2อย่างด้วยกันแต่ว่าใครจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือจะดูลายมือดูไพ่ยิปซีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดดู2อย่างเนี่ยผมอาจจะแถมดูเบอร์โทรกับดูวันเดือนปีเกิดให้ก็อันนี้ผมอาจจะแถมพิเศษให้ไปนะสำหรับบางท่านที่ต้องการอยากจะดูวันเดือนปีเกิดก็คือขอแบบนี้เพิ่มเติมได้ว่าจะดูวันเดือนปีเกิดหรือจะดูแล้วก็ดูเบอร์โทรศัพท์ด้วยผมจะดูให้เป็นกรณีเสริมพิเศษเพิ่มไปถ้าใครต้องการแบบแต่ถ้าท่านใดที่อยากจะดูแบบนี้สี่อย่างวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ลายมือไพ่ยิปซีสี่อย่างในราคาที่แบบว่า แค่ลายมือกับไพ่ยิปซีแต่ท่านต้องดู ลายมือกับไพ่ยิปซีนะก็คือหมายถึงดู2อย่างนะก็ประมาณนี้ผมจะแถมพิเศษให้ไปนะครับผม ก็ แล้วส่วนใครที่ต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กับผมนะครับ ผมมีขายเบอร์โทรศัพท์ด้วยแต่ว่าก็จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ก็คือถ้าใครที่ต้องการดูเบอร์โทรศัพท์ผมก็จะดูให้นะก็คือที่รวมอยู่ในลายมือที่ซีด้วยก็คือ ผมจะแนะนำบางอย่างว่าเบอร์โทรศัพท์สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆถ้าใครต้องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอะไรอย่างนี้ผมไม่แนะนำเบอร์โทรศัพท์ซีซัวให้ถ้าเกิดใครที่มาดูเบอร์โทรศัพท์กับผมแล้วชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมจะบอกแนะนำว่าเบอร์นี้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็บอกตามสภาพบอกตามความจริงไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เบอร์ดีอยู่แล้วผมก็จะแนะนำไปบอกว่าเบอร์คุณดีอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคุณอาจจะใช้เบอร์เสริมไปอะไรยังไงหรือจะให้ผมหาให้คุณไปหาเองอะไรก็แล้วแต่แต่ผมก็จะบอกตามสภาพไปตามความจริงหรือถ้าคุณอยากให้ผมหาให้เบอร์ดีๆยังไงให้ผมหาเบอร์ที่ดีเลิศมาก็แล้วแต่คุณแล้วแต่ท่านนะครับผมแต่ถ้าจะให้ผมดูก็แล้วแต่นะครับผมรู้ว่า ยังไงก็แล้วแต่มันจะมีแบบให้ผมดูเพิ่มเติมไปจากลายมือไพ่ยิปซีก็แต่ถ้าเกิดใครจะดูบริษัทแบบฟรีอันนี้ก็เคยผมดูแถมเนี่ยก็อาจจะต้องดูลายมือไพ่ยิปซี2อย่างด้วยพ่วงกันนะครับผม ก็จะดูพิเศษแถมให้นะครับหรือว่าจะให้ดูยังไงก็แล้วแต่นะครับผม นี่คือแบบออนไลน์นะครับ ส่วนแบบ VIP เป็นงานดู4อย่างด้วยกันลายมือซีโง่เฮงตัวเลขจุใจเต็มที่4อย่างด้วยกันใครที่ต้องการดูลายมือซีโง่เฮงตัวเลขแบบจุใจเต็มที่4อย่างแบบ VIP ที่สำนักงานนี่คือแบบที่สำนักงานนะครับผมก็มาที่สำนักงานได้มีหลายคนที่มาดูกับผมมากมายที่สำนักงานตอนนี้ชีวิตพัฒนาไปในทางที่ดีหลายคนมากแล้วบางคนก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีหลายคนมากมาย สิ่งที่เขาเตรียมมามีแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่เตรียมมาก็คือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าเขาจึงมีภาษีในการมาดูกับผมตอนนี้ก็ร่ำรวยไปหลายคนจากคนที่เคยเป็นหนี้ตอนนี้ก็หลุดพ้นจากหนี้เป็นเจ้าของธุรกิจไปแล้วจากบางคนที่เคยเป็นลูกจ้างเขามาก่อนตอนนี้ก็เป็นนายตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมบางคนที่มาจากต่างประเทศ เป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเนี่ยก็คืออุตส่าห์บินมาหาผมมาเพื่อดูกับผมเลยนะครับผมตอนนี้เขาก็กลับไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศมั่งคั่งร่ำรวยไปหลายเท่าเขาก็เป็นคนรวยอยู่แล้วนะก็แจ้งไว้ก่อนบางคนเป็น CEO บางคนเป็น ผู้จัดการธนาคารตอนนี้เขามาดูกับผมเขาก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมก็บอกว่าแรงใจในการพัฒนาตัวเองสำคัญที่สุดนะครับผมนี่คือแบบ VIP แบบธรรมดาที่สำนักงานก็มีจำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดานะครับผมมีลายมือกับไพ่ยิปซีแบบออนไลน์ก็จะเต็มที่กันไปเลยนะครับผมแบบเคลียร์กันไปเลยเต็มที่กันไปเลยมี3แบบนะครับออนไลน์แล้วก็มีแบบ VIP ที่สำนักงานมีแบบธรรมดาที่สำนักงาน นะครับผม ถ้าท่านไม่สะดวกจะมาก็ออนไลน์ก่อนได้นะครับผมส่วนธรรมดาที่สำนักงานก็มีลายมือไพ่ยิปซีส่วน VIP ที่สำนักงานนะครับผมก็ จะมีดูตัวเลขอย่างที่ผมบอกด้วยว่ามีทั้งเบอร์โทรมีทั้ง บัตรประชาชนหรือว่าจะเป็นศาสตร์ตัวเลขก็แล้วแต่ถ้าของใครที่คุณอยากจะให้ผมดูก็เอามาให้ผมดูได้ที่สำนักงานและมีลายมือไพ่ยิปซีแล้วก็มีโง่เฮงด้วยนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยสำหรับผมจะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะครับผมฝากเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมให้ผมเป็นกำลังใจเยอะๆเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ในวันนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม